นะครับหมายเลขลำดับที่20ตัวสุดท้ายนะครับที่เข้ารอบนะครับ หมายเลขแรกนะครับหมายเลข81ครับ หมายเลข15ครับ หมายเลข27ครับ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้เลยนะคะ ก็คือการจัดการประกวดโคนม ซึ่งกิจกรรมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ในงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ เป็นเวทีที่เกษตรกรจะได้นำโคนมที่เกษตรกรได้มีการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ให้มีประสิทธิภาพให้มีผลผลิตที่ดีขึ้น มาประกวดแข่งขันกัน เกษตรกรก็จะได้เห็นศักยภาพของโคนมที่มีการพัฒนาในประเทศเราว่ามีความเป็นโคนมขนาดไหนสวยงามขนาดไหน แล้วก็ให้ผลผลิตมากขนาดไหน
ประเภทของโคที่จัดการประกวดในครั้งนี้มีกี่ประเภท
ทั้งหมด 7 ประเภท นั่นก็คือ ประเภทโคนมอายุ 12 ถึง 15 เดือน 15 เดือนถึง 18 เดือน แล้วก็ 21 เดือนถึง 24 เดือน นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีก 2 ประเภท นั่นก็คือแข่งขันด้านผลผลิตโครีดนม อายุไม่เกิน 28 เดือน อีกประเภทหนึ่งก็คือด้านผลผลิตที่ไม่จำกัดอายุสำหรับโคนมด้านผลผลิตอายุไม่เกิน 28 เดือนนั้น จะได้รับถ้วยพระราชทานรางวัลจากในหลวงรัชกาลที่ 10 สำหรับโคนมมากด้านผลผลิตไม่จำกัดอายุ ก็จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
กิโลต่อตัวต่อวันนะครับจากสหกรณ์ในเขตปฏิรูปที่ดิน1/1จำกัดนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
มีวิธีการดูแลวัวการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ ถึงได้รับรางวัลนี้
ก็เตรียมวัวตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับผม กว่าจะได้มา เหนื่อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
อาชีพเลี้ยงโคนมเป็นอาชีพพระราชทานครับ เป็นตัวแทนของเกษตรกรเลี้ยงโคนมทั้งประเทศ เพื่อจะแสดงศักยภาพของผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทยว่าเราเนี่ยมีศักยภาพขนาดไหนในการเลี้ยงโคนม สามารถทำโคนมได้ทั้งคุณภาพและปริมาณเหมือนกับต่างประเทศครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดโคนมในวันนี้ พบกันใหม่ในงานเทศกาลโคนมแห่งชาติปีหน้า สวัสดีค่ะ